อืม
<laughs>
รู้ละ รู้ละคุณผู้ชม
อย่าร้องเพลงให้ผมฟังเลยครับขอร้องแหละอืม
ว่าอยากแสดงความรักขอบคุณ
อ๋อ
คุณขอบคุณขอบคุณใช่ไหม ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ขอบคุณเรา อืมเอาโอ้ยปาก อืม
ปากผมหอมไหมครับ
โอเค โอเคโอเค goodbye โอเค goodbye เขาบอกขอแสดงความรักบ้างลิ้นสากสาก
<laughs>
อืมอืม อืม อืม อืมอืม อืม จุกจู จับจุกจูสิ อะไรนอนด้วยความเร็วสูง จับจุกจูสิ